สวัสดีทุกๆคนถึงเวลาแล้วที่เราเดินทาง เอ
เออ
อ นี่แหละสิ่งที่ต้องการฮู้จักปาดฮู้จัก
เออนั่นเออ
นี่ล่ะ
นี่
ต้องการปาดไฟแม่
เอาอีกพ่อเอาอีก
บอพอแล้วพอแล้วสำนี่ล่ะเอาลูก
ไฟ ต้องไปไฟสีฟ้าดิ
นี่ลุง
เอากินให้อิ่มนะลูกกินให้อิ่ม
กินให้อิ่มนะลูกเด้อกินให้อิ่มเผ็ด
อ้าว
เอาพอเอาไฟถึกแล้วนี่บางนึงนี่แหม่เอาไฟขาวบางนึงหนึ่งเออมันจะงาม
อันนี้มันเหลืองโผด
นี่
วาย
พร้อมเดินทางแล้วพี่น้องพร้อมเดินทางแล้วซุปสีกินยังพี่
ตา สระบุรีเด็ก
หิวน้ำมาคักเลยค่ะ
เนี่ยหอยไข่คมมีคมไข่หอยอ่ะ
แล้วกินไว้เถี่ย
พอรู้จักทางบริษัทสระบุรีเด็ก
ใช่ค่ะ วันนี้เราเดินทางกันไป
ครูไก่มันบอกเลยบอ
ฮะ
ที่
บอกเลยบอ
บอกยัง
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เรามีข่าวดี
อยู่ที่ตลาดพงศิรินะฮะ
มื้อนี้อยู่ตลาดพงศิริตำบลโคกสว่างบ่
เออทักประมาณนั้นแหละ
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบ่
สระบุรี
โอ้สระบุรีมื้อนี้อยู่สระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ
มัน มันเลยพบกันบอก
สระบุรีนะครับพี่น้อง
มันเลยพบกันบอก
อืม
มัน
ครับมาคำสับก็เรียกว่าหัว
นครนายก
อ้าวนครนายก
อิหยัง
สระบุรีค่ะ
สระบุรีโอ้
เอออยู่สระบุรีแม่
เออสระบุรี
จีไก่
ว่า
เฮ้ยบแมนสาแก้ว เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
แวะเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
มาแล้วเด้อมือนี่เข้าสู่โหมดปกติ
หมุนสามสาวเหล่าเหลือง
โอ้มันนี่มีมันนี่มีเราอยู่บ่
สามสามสาวเราเลี้ยงเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เราเลี้ยงผู้เดียวย่างคำเอวบิลิอิวลิอิวลิอิวไป
เอ้า คอยเขาคอยฟ้อนเสือไม่คอยขึ้นพ่อคอยหัวอยู่บนเวที
อีหยังเฮ็ดอีหยัง
หัวอยู่ผู้เดียวนะขึ้นขึ้นเพนตอนยางขับเจ้าของยางขับเอว
ต้องเฮ็ดอีหยัง
เอา
เลยไหม
แต่ไม่เหมือนคลิปสองคู่ไก่ตลกแกง
ก็ไปเบิ่งมื้อคืนนี่มากๆกันเนาะเบิ่งคลิปเจ้าของเนาะเบิ่งคลิปสโนว์บีดคลิป
บ่ได้เบิ่งเลย
คอยฟ้อนเสืออยู่คอยกันขึ้น
เมื่อวานนี่แหม
แต่ว่าเหมือน
ไปเขาก็หัวอยู่ผู้เดียวคอย
เหมือนมีคนมาบอกเซลอยู่นะว่าอันถ้าถ้าอัน
เออ
กันหัวตี
เพิ่นคำเอวนั่นนะ
เออ
มีทุกคนว่าอันนี้ถ้าผู้จัดการเดินเหมือนนางแบบมากนะ
อืม
อืม
แชมเปญนี้ให้ผู้จัดการ
ฟิลแบบทั้งอยากนอนทั้งแบดเบิร์ดเพิ่นหุ่นเพิ่นไปเล่นโทรศัพท์เพิ่นก็ย่างวินทองเสียผอมหน้า
เออ อืม
ลองเสีย
อยากขำแอวนาบึงนาบูอยู่
บอกก็คิดว่าเมื่อเช้า
ทักทายกล้องในเหนือเอ้ย
ครับ
อืม
เออครับ
ทักทายกล้องในลูก
โอเคครับ โอเคครับพี่
อืม
เนาะคนที่มาทางกูอย่างนี้เนาะ
อืม
บ้านท่านยศไม่มีหรอกบ้านทางมีแต่บ้านเกียรติมีแต่คนเกลียด
อืม
อุ้ยมีอาหารเกาหลีเกาใจด้วย
พ่อเติมเท่าไหร่พ่อ
โอ้
อันนี้ก็
ย
เติมเท่าไหร่
ขวด
ปัญหา
พันห้า
พี่ว่าไง
ท่านยศเอามาก่อนพันห้า
เดี๋ยวหาก่อนนะอาถือให้หน่อย
โอ้ยแต่คือทางไหนเนี่ย
ฮัลโหล
มีร้อยห้าสิบบาง
เป็นไงก่อนหลังจากที่เมื่อวานนี้อ่ามานาซ้อมเพลงให้
ต่อต่อ
ไผ
ปัญหา
เอาดูอันความพัฒนาว่าจังใดแล้ว
ฮาร์ดบีทแม่เออเป็นไงเป็นขึ้น
อ่ะถือถือ
พัฒนา
ความพัฒนามีความพัฒนาขึ้นบ่
ใครใครหลอกใครสอนใครหลอกเพลง
นี่ดิมานาสอนนั่น
อืมเอาดีๆ
เออ สอนฮาร์ดบีท
ตายแล้วปีหน้ามานาประเด็เป็นพระเอกหน่อยดอกว่าก็คือตอนเหนือประเด็เป็นพระเอกหน่อย
หวาน เอาลองเบิ่ง ว่าจะได้เกาะมานะท่อนใดเกาะท่อนใดเกาะบักหลา
อีหลี
ละสองเฮายัง
สอน
สั่นไป
เอาเบิ่งก่อนนะ
ยาวๆ
ละสองเฮายา
โอ้ยอยู่วันแจ้ง
ว้าย
ง
ได้มั้ยดิ
น้องแค้นเขา
ไอ้บีดู
เปิดประตูรถออกสิลง
น้องแค้นเขา
เอาดูอันซ้อนกันนะนา
ละสองเฮายา
ไอ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวหยุดก่อนหยุดก่อน
ง
ตอนนี้คือเหมาลอตเตอรี่แล้วเวิร์นซะก่อนเหมาลอตเตอรี่แล้วก่อนตอนนี้เหมาลอตเตอรี่แล้วก่อนตอนนี้
มีเมื่อวานนี่คนมีอะไรนำเสนอ
อะไรอ่ะ
เมื่อวานนี้มีคนแบบหยิบลอตเตอรี่อันนี้ให้
เอียง ตัวอะไรอีกก็มาต้มตุนอีกประชาชีอีกดู
มาต้มตุนค่ะ
โคตรตุ่มตุ่ม
บ่เคยบ่เคยต้มตุนคนค่ะ แล้วมันบังเอิญมากเลยดู
เอ
เอา
อ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
เอินกดถ่ายรูปเลยเด้อ
เอา
นี่
ค่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
คืออย่าง
ใส่
เอา
มันบังเอิญเรียกไผ
เอ้ย
ถูกก็เลยเธอมาเห็นบ่
เอ
เรียกเจ้าของกับตัว
อ
มึงเอาทั้งหน้าทั้งหลังเลยบ่วะ
โอ้ยไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งแต่ขนลุกเลยโอ้ยตายแล้วนางหัวลุก
ไม่ขี่บ่
โอ้ยบอกไปแล้วเด้อพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าวะอย่าลืมเราเด้อ
เขาบอกไปแล้วเด้อสมเฮากัน
เอาบินลงจ้ะ
โอ้ยขันฉันถึงแล้วว่าทีนี้จะแจกพุทธแสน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 
พี่เอก
โอ้ย
ฟังนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
พี่เอกมันเป็นดอกบีเอ็มใด
ถึงถึงแต่ว่าสิบสองล้านให้ผู้ละแสน
ใคร ฉันมีน้องสองคน
นั่น
งาน
ฉันจะไปพานมซีเต่า
ฉันจะทาผ่าแปดเต้าแล้วก็นอนให้ผู้ชายดูดมันหนาเลย
นี่
ต้องทางกินเลยดูดเลย
บอ ล่าสุดก่อนสิไปก่อนสิไปพานมนั่นคือล่าสุดนั่นก็คือเชียร์ก่อนเชียร์ก่อนวานนี่ก่อนไปฮอดไสแล้ว ลูกคอนั่น
เออรู้ขออุตส่าห์
เอาฟังมึงก่อนนะ
มานาสอง
ดูท็อปธนัทอะไรดู
อะที่ว่าเคลียร์นี่เคลียร์คอยดีๆ
ไปฮอดไส เออก็ต้องเคลียร์กันเนาะมื้อวานนี่
เอา สรุป
เพิ่นติดตามไว้แล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ก็มาเบิ่งความพัฒนาขึ้นว่าสิเป็นแบบใด
เขานึกว่าเคลียร์ เขานึกว่าเคลียร์ทันยศมาทันยศเสียไปใส่มา
ว่าอันเด้อ
โอ้ย
บ่
มาเคลียร์อย่างก็ศาลเขาลูกกันเบิ
ไม่ได้
อันนั้นรู้ไปเบิด
ดชาติแล้ว
ไม่ได้เคลียร์ลูกข้อคอย
แล้ว
มือว่าน
นี่เอง
มือว่านสิบอกให้ฟังเนาะเดี๋ยวคนลองเดือนก่อนมานะเด้อ
บอกบริสู้ดอกคนกระไรเนาะ
บอมานะ
ไม่ได้สู้หรอก
สำหรับกำลังมีฟิวนี่อย่างนี้เนาะ
เอาวะ
มือมือว่านมันก็ไปเมืองทองธนากรมันบ่
อิหยัง
ทำนาราก่อนทำนารากรมามี
เออนั่นล่ะ
เออ
มาที่นี่
เรียกได้อยากเวลก็เวลบ่แทก
บ่มานะมาขึ้นรถมามันมันสิเบามันเอาอันท็อปวรชัยหรืออหย่างสักอย่างเนี่ยสี่หารอบ
ท็อปธนาชัยกับท็อปธนากร
เออ มันว่าเนี่ยนี่แหละแต่มันบอกมาถึงด้วยกับว่ามันมีอยู่ว่าพระเอกซื้อท็อปธนาชัย
มีทั้ง
มี
คือว่า
สอง
บ่บัดสุดท้ายแล้วก็ไปหาท็อปน่ะอันนี้น่ารักก่อนคือเก่า
ฮะ
ท็อปธนากรเสียงเราแบบ
เออ
อ่ะอะไรอะไร
เออ
แล้ว
เออ
เอาเขาเรื่องแล้วเหรอพี่
เอาเถอะเอาเขาเรื่องเขาเรื่องเถอะ
เรื่องเล่าเช้านี้
เออ เออ
เออ
โอ้ยหามเอ้ย
ตลก สุดๆ
เอาวางไหนก่อนเอาเอาไหม
ขำ ขำเว้ย
อ่ะไม่ด้วย
ละสองเฮายัง
โอ้ชาจะต่อไปแล้ว
แมนบูชาธูปเทียนดอกไม้
โอ้ย
บูชาเทียนธูปดอกไม้
เทียนรูปดอกไม้
โอ้ อย่า
มาไหว้
อย่าฝ่าเด้อแสบแบบพระพุทธรูปก่อนกันสิพระบูชา
ไม่อยาก
แต่ว่าแปลกบอเพลงอะเพลงอันนี้มุกดานะเพลงที่ผมร้องมาก็คือสูงคือกันลากลับมาเด้อแต่ว่าเพลงนี่สิยาก
เป็นยังบัดนี้
ขั้นเขียวซิ้วเป็นไงช่วย
กว่า
เออ
นะอยากบีบนะ
เอา ละสองเอายังก่อน
อย่าฝ่าอื่นแล้วกลับมาอื่นเลยแล้วกลับมาแล้วก็กลับมาบ่ได้ดอกตอนนี้
เอาผู้จัดการฟิวเฮียละประเด็นนี้เอา
เอาเถอะ ผู้จัดการฟัง
มันจะ
ไม่อยากไม่อยาก
ถ่าอยู่นี่
ไป
เรียบเรียงทำนอง
เออ จะได้บอกข่าวดีพี่น้องนี่
ละสองเอายัง
ละสองเฮายัง
มันคือยังไว้เถม
บ่ได้
ก็ดี
มันยังไว้โพดออกไหม
เออ
ละสองเฮายังบูชาเทียนธูปดอกไม้
เอามาดูแล้วกลับมาเด้อเด้อมันเอา
และกลับมาเด้อ
แค่เขาแค่เขาแค่เขาอีพุทธการแค่เขา
พี่น้องแต่ละมือ
อย่าไม่ได้อยากฟังเราขออยากฟังบอลเหนือหอ
เออ
มึงหนามึงหนามันอะมันจะไปห้องในหมู่บ้านบ่ห้อง
บอวันนี้ก็สิมาถามคือเก่าก็สิมาถามเบาเหนือคือเก่าว่าเมื่อวานนี้ถือของไปฮอดไซแล้วได้ได้หอยขึ้นมาบ่เอา
หลานจะขอหวยแล้วไม่ได้ขอหอย
ว่าเบิ่งกันน่ะ
อะไรนะ
ไปฮอดไซแล้ว
อาจจะเป็นของเจ้าเม
ถือของน้อยลงห้วยไปขวยหอย
เออ จะมาบอกไม่ไหวเม
ไม่กลัวหอย
ถือ ถือถือ
เอาสามสามรอบ
ถืออะไรนะ
ของลอยลงไปขอ
ว่าแต่กูกระบอก
เบิ่ง
หวย
ว่าได้เด้อ
วิวัฒน์วิวัฒนาการก่อน
ถือของหน่อย ลงห้วยไปหาหาหอยหาหอย
ถือของน้อยลงห้วยไปขวยหอย
เอาไปขวยหอยคืออะไร
ถือของ
อะ
หวย
หน่อยลงห้วยไปคุยหอย
ไปควยคือไปตักแม่นบอ
เออเอาอีกให้มันได้สามรอบไปไป
ถือของหน่อยลงห้วยไปหาหอยหาหอย
What?
พี่น้องเอ้ยยังคือเก่าอยู่
ยืนร้องไห้แทบบอก
นี่จะมาไปขอหวยคือบอกครับรถนะ หลังสุดบอกครับรถแล้วไปขอหวย
พอถือของน้อยลงห้วยไปขวยหอย
ขอหวย
ลงหวยไปคอยหวย
เออ
ท่านยศถือของน้อยก็น่า
ซื้อของหน่อยลงห่วยไปขัวหอย
ถือของน้อยลงไปไปคุยหอยสามรอบ
ถือของถือของหน่อยลงห่วยไป
หัวหอย
ถือของอะไรวะถือของถือของถือของหน่อยลงห่วยไปขัวหอย ถือของหน่อยไปขัวหอย ถือของหน่อยลงห่วยไปขัวหอย ถือของหน่อยลงห่วยไปขัวหอย ถือของหน่อยลงห่วยไปขัวหอยได้อยู่เด้อ
ขวยมันขวยมันเป็นขวาเออขวย
หวยบอก ถือของหน่อยลงห่วยไปขัวหอยโอ้ยบ่ได้ดอก
เขาคอมเมนต์มาว่าผัวเขาอะ
บ่ได้บ่ได้แก่ง่ายดอกคอยพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องก็วันนี้ก็สมมาพาควรแล้วให้พี่น้องได้เว้านัวหัวม่วนกันนะครับสมควร
เออ ลำลาลำลาลำลา ลำลา
จะถึงเวลาจากลา
แล้ว เอาสมควรแล้วเอา
สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะลูกหลานก็ลาพวกญาติพี่น้อง
ควรแล้วนา ยฉันจึงลาญาติพี่น้อง
มีการ
เอ้า
ขัดข้อง
เลือดระเบียบวัฒนศิลป์
งานอื่นก็ยัง
บอจะสมศักดิ์
มีให้ ไกล
ก็ว่าอยู่
ตัวขวักมันขวักแบบไป
กันให้แสงตะวันนี้สอบฟ้า
เขาปิดวงแล้วทำไม ระเบียบยังไปไหนต่อแม่
เอาต่อแม่
ฮะ
เอา
ยาสุนีไกลหน้าก็จงให้ช่วยอำนวยอวยพร ก็จงให้ช่วยอำนวยอวยพร ก่อนจะได้จากจร ก่อนจะได้จากจรลูกขอวิงวอนให้อยู่สุขีให้อยู่ด้วยกันดี ให้อยู่ด้วยกันดีๆสามัคคีเถิดพี่น้องไทยรักกันเอาไว้เถิดนะพี่ยา ลาขอลาแล้วจังว่าลาขอลาแล้ว
เธอเชิบเธอ โอ้ยบัง เนี่ย
คือเงือแก้วออกไปจากฟัง ดอกสะมังเสียไกลจากต้น
มามวนคักเด็กพี่น้องเอ้ยเศร้านี่
จากต้นผู้จากต้นจากต้นเหลือไว้แต่กินหอมสันนาละนานานวลนาละนานานวลนาลูกหลานขอลา ไปแล้วลูกหลานขอลาดอกไม้แล้ว
อ่าพี่น้องเด้อครับคืนนี้พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ต้องว่า ต้องว่าจังสีดี
อยู่ บ้านไหน
บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหากมาไลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหากไลมาเมื่อนี้ลูกหลานวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง
เอ อ
เออ
เออ
ผิดพลาดประการ
ครับ
บอ
ใดเออ
อันนั้นน่าสมัยกันละเตยยังก็เตยจบเกมกันไปเลยนะเนี่ย
เออ
ติดจบเกมกันไปเลยวะ
เว้าจบเกมกันไปเลยเออเช้านี้
เออ
เออ
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
เมื่อไหร่เดี๋ยวลงไป
เลิกแล้วค่ะ ตึมนี่เลย
เออ
แต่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 
กระแซะกระแซะกระแซะ
อ่ะบายบาย
สำหรับคลิปนี้เอาไปสักนิดด้วยครับ
เอาบัดนี้ก็สิส่งมาพักผ่อนอีหลีแหละครับบัดนี้เนาะมื้อแลงอ่าค่ำคืนนี้พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด
สระ
สระบุรีนะครับ พี่น้องเนาะผู้ใดอยู่ไกลก็อย่าลืมมาให้กำลังใจที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ
ใช่
พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัส
สวัสดีครับ